เราจะหวังผีบู้ก็ได้อะ
โอเคโอเคไม่เป็นไร แค่แค่ได้ฟักทองก็พอแล้ว
แล้วพี่เบื่อมาแบบไม่ถามอะไรเลย
มาส่งเหรอ
มึงบอกพี่เบื่อก่อน
มาแล้วเขาก็ไปแล้ว ใช่มาแล้วก็ไปแล้ว
บอก บอกพี่เบื่อว่ายังมีน้องไอซ์กับน้องตั้มอยู่นะ
เมื่อกี้ถ้าพี่ไอมาไวครั้งนี้นะน่าจะทัน
กูกูจะเขียน
เหรอ
พลาดไปสักสามนาทีอ่ะ
คำว่า กูจะเขียนคำว่าโกลันใส่หน้าผากแล้วไปร้องเพลงให้โกลันฟังเลย
<laughs> พี่ตา
พี่มีเทพ เจ ที อาร์ แต่ว่าตอนนี้พี่ จี ที อาร์ ก็คือเป็น เทพเบอร์หนึ่งของตั้มนะ
พี่พี่เจทีอาร์แบกช่วงนี้
อ่า
เป็นใจส้มของตั้ม
ใจส้มพี่แจ๊ขอบคุณสำหรับใจส้มนะคะสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วย
พี่เจทีอาร์ เป็นเทพใจส้มครับ
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับฝากส่งใจส้มกันด้วยนะครับ
เทพใจส้มจนพี่โอห้าบอกว่าไม่กล้าส่งให้อ่ะเพราะว่ากลัวชนะพี่ เจ ที อาร์
โอ้อุ้ยพี่อโลห้าขอบคุณนะคะวันเมื่อกี้พี่อโลห้ามาส่งผีบูให้ตอนนั้นคุยกับพี่นิกกี้อยู่เลยไม่ได้ขอบคุณพี่
มันน่ารักมากเลยไอ้ผีบู้อ่ะ
ใช่ไอชอบมากพี่ตั้มไอไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเป็นของขวัญที่ราคาไม่แพงและชอบแบบมันน่ารักมาก
ใช่
แต่แต่ TikTok ขยันอัพ อัปเดตมากเลย
เอฟเฟก เอฟเฟกต์ลงตัวมากผีบู้อ่ะ
ฉลาดเกิน
โอ้ยการตลาดเขาดีเหลือเกิน
เดือนนี้ฮาโลวีนก็แบบอื้อหือ
แซงแซงได้แซงได้แปลว่าอะไร อ๋อ
อนุญาตให้แสน
พี่อโลห้าบอกเขาไม่อยากแซงที่ เจ ที อาร์ เขาแปลว่าเขาเขาไม่ส่ง
คุยเลยพี่ไมเคิลใช่พี่ไมเคิลได้เล่นหนังพี่หม่ำด้วยนะพี่นิกกี้บอก
จริงเหรอ
โอ้สุดยอด
จริงพี่ตั้ม
อุ้ยเก่งว่ะขึ้น ไปขึ้นได้
โอ้ยไม่ธรรมดาแล้วพี่เคิล พี่ตั้มวันศุกร์เลิกกี่โมง
ถูกไหน
ศุกร์นี้
ไว
โอ้ไวหินกลับวันไหนอะ
หนูจะเอาอะไรหนูจะไปอะไรหนูจะไปไหน
ไม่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 จะขายเสื้อเฉย
กลับวันศุกร์
ฮะ
ครับกลับวันศุกร์ตอน
เอาหนูจะขายเสื้อ
เที่ยงเที่ยง
จะขายเสื้อวันศุกร์นะพี่ตั้ม
หนูจะขายที่ไหน ขายที่ไหน
เออไลฟ์ขายเหมือนเดิมค่ะประมาณสองทุ่มละมั้ง
โอ้ยทันเหลือเหลเหลือเหลเหลือเหล
ถ้าน้องบ่าวไปได้เล่นด้วยแล้วอ่า
เหลือเหลเลยเวลาเพราะว่าพี่ปล่อยพี่
ยิ่งต้องประจำการออฟฟิศเนี่ยค่ะพี่
ปล่อยพี่นิกกี้น่าจะประมาณ ไวไววันนั้นไว
โอเค
อืม เสื้อสวยหรือเปล่า
พี่ตั้มพี่ตั้มต้องเห็นตอนที่นิกกี้ไปถ่ายแบบอือไม่เห็นรูปแล้ววันเนี้ย
ต้องรีบ ต้องรีบดูไลฟ์หรือเปล่า ดูแล้วค่ะเขามาอวดแล้ว
โอ้โหนี่ไง
จริงเหรอ
เออ
ผีบู้ผีบู้
ไหนพี่บู้พี่ที่สามคน
ขอบคุณครับ ผีบู้ต้องส่งตอน
แล้ว
คุณค่ะพี่เนิงขอบคุณ
คุณนะผีบู้พี่พี
แล้วขาย
ค่ะพี่กองเกง
เจ
ในไลฟ์วันเดียวหรือว่าขายแบบ
ขอดอกกุหลาบสองคนครับ
พี่ออเดอร์ค่ะ
ดอกกุหลาบสองคน
อ๋อมีหลายวันอยู่ใช่ไหม
เรื่องผมครับ
ใช่ใช่ใช่พี่กองแกงขอบคุณนะคะพี่วันลาสแดนขอบคุณ
ขออีกสองคน เดี๋ยวผมครับ
มีส
ค่ะขอบคุณสำหรับน้องผีบู้ดอก
ติกเกอร์แถมหรือเปล่า
ละครละครนี้ไม่มีเพราะว่าคอนี้แบบว่าค่อนข้างแบบไอ้นี่นิดนึงเป็นเสื้อบอลไงพี่ตั้ม
มีกี่สี
หนึ่งสีค่ะ
ผม
อุ้ย
กด
ตอนนี้พี่ไม่รู้ว่าสีอะไรแล้ว
ดูอยู่
เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะปล่อยรูปแล้ว
อืม มันพอ
คูณสองพี่พี่ส่งผีบู้ได้ไหม
อะไรนะ อ๋อกดผิดเหรอพี่เคเจ
มาแล้ว
อุ้ยขอบคุณค่ะพี่พี่ผีบูใกล้ใกล้ครบแล้วมั้งห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
กดผิดเหรอพี่เคเจ
เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยเอาเรื่อง
อะไรอีกอะไรอีก
อุ้ย
อะไรเนี่ย
อู้ขอบคุณค่ะพี่ว่าว่าขอบคุณค่ะพี่ตั้มมาแรงแซงโค้งมากสีฟ้าหรือเปล่า
เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ โอ้
อ๋อเรากด
อุ้ยพี่ตั้ม
พี่เจ
พี่ตั้มได้อะไรอ่ะ
มันแปะมือกันอ่ะ
ไม่
คืออะไรอ่ะ
แปะมือแปะมือคืออะไร
ไม่ ไม่เคยเห็นว่ามันจับมือกันอ่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
มันจับมือกันอ่ะ
พี่คาโน่ขอบคุณค่ะ
ได้ครับวันของพี่ตั้มครับ
โหพี่เจดีอาร์ ปิดเป้าเหรอผีบู้
ไอ้นายน้อยถ่ายแบบหรอใช่ค่ะพี่ที่ถ่ายแบบพี่เจดีอาร์พี่พี่ช่วยกันปิดเป้าได้ไหมอยากเห็น
โหดมาก โหดมากพี่ เจ ที อาร์
สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับ
อยากเห็นอันเนี้ยมาฟักทองฟักทอง
มีพักกองด้วยเหรอ
ใช่หินของขวัญใหม่ไม่อัปเดตเลย
อัพเวลก่อนพี่อโลห้าจะได้ส่งของให้ตั้มใช่พี่ เจ ที อาร์ ต้องอัพเวลครับเพราะว่าพี่อโลห้าบอกว่า
นั่งเรือ อ๋อนี่ไอ้ปาร์ตี้ใช่ป่ะปาร์ตี้ขนมหวานใช่ไหมฟักทอง
ใช่ปาร์ตี้เออ
พี่อโลห้าไม่อยากเป็นที่หนึ่งครับเขาก็เลยจะให้พี่
อ๋อ
เจ ที อาร์ เขาก็เลยหยุดส่งครับ
หนึ่งไม่ไหว
<laughs>
ก็พี่อโลห้าไม่ส่งเลยเพราะว่ากลัวชนะพี่ เจ ที อาร์ แล้วพี่ที่พี่ เจ ที อาร์ ก็หายไปเลย
โอ้ยพี่นนท์ขอบคุณสำหรับผีบูค่ะ
พี่กี้พี่กี้คนหนึ่งอ่ะพี่กี้พี่กี้จะ
น้องบู
พี่กี้อยู่ไหนพี่กี้ไม่เรียก
เปียโลห้ากลับห้องหน่อย
<laughs> เดี๋ยวเดือนหน้าพี่โลห้าไม่อยู่นะ
ไปไหนอ่ะ
เขาจะหายไปเป็นเดือนเลย
เอา
ไปไหนอ่ะ
ไปเที่ยว
จริงปะเนี่ยพี่โลห้า
พักร้อนเหรอ
ไม่ใช่พี่โลห้าหมายถึงว่าพี่นี่พี่พี่ เจ ที อาร์ นี่ไง
อ๋อจริงปะเนี่ย
อ๋อ
ด้วยพี่กี้อยู่จริงๆด้วย
เอาแล้วก็ไปไหนอ่ะ
พี่ เจ ที อาร์ จะไปเที่ยวจีนจะไปเที่ยว
อ๋อ
ใช่
รอบที่แล้วรอบที่ผ่านมาหายไปเจ็ดวันรอบนี้จะหายไปเป็นเดือน
พี่เจดีอาร์ลองส่ง พี่เจดีอาร์ลองส่งให้คนจีนไหมพี่
พี่ เจ ที อาร์ จะหายไปแล้วพี่กี้ก็หายเหมือนกันพี่กี้ไม่มาหาน้องเลย
พี่เชียร์นี้ฮาว
พี่กี้ไม่มาหาน้องเลยพี่กี้
อ๋อนี่ไงคนจีนพี่เจดีอาร์คนจีนครับคนอ่ะพี่
นี่ฮาว
พี่ต้อมสวัสดีครับพี่เฮ้ยขอบคุณใจส้มนะครับ
ต้องมาแล้วหรือเปล่า
ขอบคุณใจส้มนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีพี่ๆด้วย
สวัสดีทุกคนด้วยค่ะพี่พี่ห้องพี่หินฝากเข้ามากดติดตามไปด้วยได้ไหมคะ
สวัสดีเดือนฮาโลวีนด้วย
พี่กิกกี้เลี้ยงลูกอ๋อ
แล้วแผน ฮาโลวีนที่จะคุยกับพี่ๆอ่ะ
อ๋อใช่เออกิกกี้เลี้ยงลูกใช่
โห ล่มเลยไอ้ของขวัญที่เราจะไปซื้ออ่ะ
ต่อค่อยหนีเรา
แล้วยังมีอยู่หรือเปล่ากิจกรรมอ่ะ
มีกิจกรรม
ลูกอ่ะ
แต่ว่าต้องเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น
โอเคได้พี่ตั้มเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีนึง
พี่กิกกี้เลี้ยงห่านโอ้พี่หนึ่งครับ
พี่พี่ถ่ายแบบ น้อง
อืม
ถ่ายแบบเสื้อค่ะพี่พี่โคตรเท
ขอบคุณครับพี่หนึ่งครับ
่ เท่มวก
รอนสวัสดีครับ
ปิดผีบู้ให้สี่เดี๋ยวจะ spoil ให้
ต้นสวัสดีครับ
ที่เธอ
ถ้าพี่พี่ปิดผีบู้ให้ไอซ์เดี๋ยวไอซ์จะลงรูปพรุ่งนี้เลยอะตอนแรกจะเก็บไว้ลงก่อน
บอกองค์ลงเดี๋ยวนี้เลยครับ
<laughs> ลงเดี๋ยวนี้ครับ
โอ้แต่ แต่แต่อาทิตย์นี้มีอะไรให้ดูเยอะเลยอ่ะ
อะไรอะลูก
จริง
ก็วันนี้ลงพี่ตูน แล้วเดี๋ยว มี เอ็ม วี แล้วเดี๋ยวแบบ
ใช่
มีคลิปเบื้องหลังที่แบบไปภูเก็ตอีกโหเยอะ
พี่เสือ
แต่ก็ตามลำดับอ่ะอืม
แต่เออใช่แต่ต้องรอหน่อยนะพี่พี่รอกันนิดนึง
ลงลงข่าวหน่อยดิ
ใช่
สปอยถ่ายแบบ
ใช่พี่กี้
ช่วยกันปิดผีบูให้ซีผีบูเหลือกี่ตัว
หล่อ
พี่
นี่อ่านเหรอ
บอกบอกได้คำเดียวว่าหล่อ
อ่านนี้ยากไหม
พี่ตั้มเห็นแล้วเหรอ
ฮะ
พี่ตั้มเห็นยัง
เห็นแล้ว อีที่นกมาอวด
จริงเหรออุ้ยทำไมโทรศัพท์ไอ้ค้างอ่ะพี่พี่เห็นหน้าไอ้ปะ
เออ ก็วันที่วันที่เขาถ่ายเสร็จเขาก็ไปหาไปหาพี่ต่อไง
อ๋อใช่ใช่
เห็น
อ๋อ
ใช่
อืมพี่ เจ ที อาร์ บอกว่าจะหนีไปเที่ยวเงียบๆรู้หมดแล้วกูพูดหมดแล้ว
คลิปพี่ตูนโคตรดีครับ ผมโคตรดีสุดในในปีแล้ว
อืม
อุ้ยไม่เห็นหน้าตัวเองแล้วก็ไม่เห็นคอมเมนต์พี่พี่ขอโทษนะคะโทรศัพท์
เทปแห่งปีอ่ะ
ดีสุดในปีแล้วใครยังไม่ดูก็ไปดูกันได้นะครับ
เทปแห่ง
ในแอปแดงนะครับ ไปคอมเมนต์กันเยอะ
โทรศัพท์เออไปแล้ว
สวัสดีพี่ๆยี่สิบคนด้วยนะครับ
ๆยอดวิวน่าจะพุ่งอยู่นะครับตอนนี้
สวัสดีพี่ๆยี่สิบคนด้วย
ห้าหมื่น
พี่ๆยี่สิบคนที่เป็น
ไปดู
วี ไอ พี ห้อง วี ไอ พี
ไปดูปลายทางด้วยนะครับไปฟังปลายปลายทางด้วยคอมเมนต์ด้วย
ปลายทางที่ฉันรอเธอใช่ไหม
ใช่ครับ เสียงมันอาจจะแบบว่า
พี่ตั้มพี่ตั้มเห็นไอไหม
เบาเห็นพี่ไอเห็น
เห็น
หรอไอไม่เห็นตัวเอง
เดี๋ยวพอจบตอนนี้ไอต้องไอเนี่ยออกแล้วเข้ามา
คลิปร้องเพลงกับพี่ตูเสียงเบามากเอาจริงๆมันมันพอดีนะพี่
พี่พี่ขอบคุณครับปีนี้ไปจีนน่าจะฮอตสุดมีแต่คนไปจีน
เอาจริงๆมันพอดีนะพี่ต่อจากนี้มันมันคือพีคแล้วนะ
พี่อโลห้าขอบคุณสำหรับใจ
ไป
แต่ด้วยความเสียง
ส้ม พี่อโลห้าปิดไอ้นี่ให้หน่อยได้ไหม
เสียงร้อง
ไปไปจีนกับทิเบต
อยากเห็นฟักทอง
เสียงร้องมันเบา ตอนใน
บอกพี่อโลเลยพี่อโลพี่
ในหูมันดังมาก
เจ ที อาร์ ส่งของขวัญ อัพตัวเองขึ้นไปแล้วนะครับ อัพเวลแล้วนะครับ
พี่วันลาแซงขอบคุณสำหรับ
พี่พี่อโลต้องตามเลยนะ
จะไปเงียบๆตามบอกหมดเลย
<laughs> รู้ทั้งบางพี่ๆเอาเร็วๆมาผีบู้มาเดี๋ยวส
ขอบคุณครับพี่นายหนึ่ง
รู้บ้าง
ปอยให้
ก็ทีหลังจะไปไหนนานๆอ่ะพี่
โอ้ยจะส่งครับพี่วุฒิพงศ์ขอบคุณครับพี่วุฒิพงศ์แก้วบุญ
เจ ที อาร์ต้องบอกหน่อยเพราะว่า พี่หายเจ็ดวันอ่ะแล้วก็คิดว่าแบบว่า
ดีแล้วครับ
ปกติพี่เจทีอาร์ไม่หายไปขนาดเนี้ย
ดีแล้วครับคืออะไรพี่โลห้า
ก็เลยแบบเฮ้ยพี่เจทีอาร์ไป
อีกหนึ่งคนครับอีกหนึ่งคน
พี่ขอบคุณ
ไหนวะ พี่กี้ก็พี่กี้ก็หายนะ
โอ้ใช่แต่พี่เจแดงหายไปนานจริง
พี่กี้ก็หายนะพี่กี้อ่ะ แต่เปิดมาก็คือ
พี่กิกกี้เหรอ
พี่กี้ก็คือ
พี่กิกกี้
ไปเที่ยว
พี่กิกกี้เห็น
อ๋อ
เล่นอจออยู่นะพี่แต่แบบไม่เข้า ไม่เข้า
ไม่ก็ก็พี่กี้ ก็ตอนเรื่องมึงอ่ะ สู้สุดใจอยู่อ่ะ
อ๋อเออผมเห็นอยู่เออ
ตอนเรื่องมึงอ่ะเขาสู้สุดใจอยู่เขาก็เลยนั่นแล้วหนีไปพักใจแล้ว
ขอบคุณค่ะพี่โลห้า ถุงน้อยคล่องช่วงนี้เหรียญจากกล่องไม่พอละวิ
ใช่ใช่ผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่แต่แต่เขาก็แวะมาอจอผมอยู่นะ
มีดอนเพิ่มเหรอพี่โลห้า ผีบู้มาผีบู้บู้
พี่กี้ไปเลี้ยงลูก
จริงเหรอพี่กิกกี้เพิ่งคลอดลูกเหรอคะ
ไปเลี้ยงลูก ใช่พี่คลอดสองสองของสองคนเลยสองสองสองไอ้นี่เลย
ไม่ใช่ จริงเหรอ พี่กี้
แฝด
ใช่
มีลูกแล้วเหรอ
เลยเหรอ
แปดเลยสีเหมือน
ขอบคุณ จริงเหรอ
กี้
ด้วยใช่
พี่กี้ไม่ใช่หนุ่มโสดเหรอ
จริงปะเนี่ย
อ้าวนึกว่าพี่กี้เป็นลูกหนุ่มเป็นหนุ่มโสด
จริง เนี่ยถามพี่ในตัดดูอะพี่ในตัดบอกผมอะ
จริงเนาะขอบคุณค่ะ
พี่เบนพี่รองขอบคุณครับ
เชื่อนะวันนี้พี่ในตัด
จะหมดแล้วนะคุณของ
พี่อโลหนุ่มโสดหรือเปล่า
ผีบู้ผีบู้
พี่ขอบคุณครับ พี่อโลก็หนุ่มโสดนะ
โสดจริงหรือ
จริงเหรอ
พี่อโลยัง
เปล่าพี่โลห้า
เออหน้าพี่โลห้ายัง ใส่แว่นแล้วก็
ไปเจอไปเจอขึ้นจออยู่ห้องออม
ขึ้นจออยู่กับ
พี่เจดีอาร์สวัสดีครับ
ชอมมั้ง
สาวๆ ขึ้นจออยู่กับสาวๆแล้วสาวๆก็เรียกพี่อโลพี่อโล
พี่ตั้มพี่ตั้มเล่นไปเห็นภาพเลย พี่ตั้มเล่นไปเห็นภาพเลย
พี่อีซี่ขอบคุณสำหรับใจส้มนะคะสวัสดีพี่ทุกคนด้วยค่ะ
พี่อโลก็โสดห้องเนี้ยโสดทุกคนครับ
อืม
ใครเข้ามาโสดครับห้องเนี้ย
เด็ก ล้อเข้ามาสดทุกคนเลย
อ่ะเดี๋ยวก็ด่ากูอีก
ผมก็เห็นพี่อโลห้าจากห้องออมชอมเหมือนกันใช่เราก็เห็นจากห้องเดียวกัน
เชียร์มั่วอีก บอกว่าเล่นโสดเดี๋ยวก็ด่ากูอีกเชียร์มั่วอีก เดี๋ยวก็มาด่ากูอีก
อุ๊ยอุ๊ยอันนี้คุณแค้นใจหรือเปล่า
เดี๋ยวก็มาด่า เดี๋ยวก็มาด่ากูอีก
คุณมีอะไรในใจไหมคุณมีอะไรในใจไหม
เขาเรียกว่า
งง
ทำดีเสมอตัว
เดี๋ยวก็ด่ากูอีกหากูพาเสียคนอีก
อะไรนะโอ้โห คุณมีอะไรจะระบายไหม
พี่นอนขอบคุณสำหรับใจส้มนะคะสวัสดีพี่ทุกคนด้วยนะคะส่งใจส้มเลยพี่เบียร์
งงมาก
ไม่เป็นไรพี่ตั้มไม่เป็นไรพี่ตั้มยิง
ขอบคุณสำหรับ ทำไมพี่ตั้มส่งใจส้ม
ยิงมาตรงนี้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 
เดี๋ยวเขาเกลียดกูไหมอ่ะ
ไม่พี่ตั้มคือเขาก็คิดกันไปเองทุกคนก็ตีกันไปเองมันไม่มีอะไร
เออ จริงๆมันไม่มีอะไรแต่ด้วยความที่
อืม
ไม่เป็นไรช่างเถอะ
แบบ หลายคนหลายความคิดที่เขาก็คิดไปเองอ่ะ
มันไม่ใช่ความผิด มันไม่ใช่ความผิดใคร
อืม
ไม่เจ็บหรอก คือหวยโดนโดนแดกยังเจ็บไปอีก
เออซื้อเก้าห้าขึ้นห้าเก้าอ่ะแล้วเก็บไว้
จะเล่าอะไรฟังปะหิน
ครับพี่
เจ็บอ่ะพี่อโล ขอใจต้มสิบดวงติดต่อกัน
อ๋อ รู้ละ พี่เจดีอาร์พี่เจดีอาร์ช่วยส่งเอ่อไอ้นี่ให้หน่อยสิ
จะเล่าอะไร แล้วเมื่อเช้าเมื่อวานใช่ไหมช่วงหลังเขาพี่มาไหว้
อ๋อ
พี่หมีสวัสดีครับพี่พี่หมีสวัสดีครับ
พี่มาไหว้แม่บุญเรือนบ่อยๆใช่ไหมหิน
ครับพี่
แล้วพี่ก็ขอเทพมั่วไปใช่ปะแล้วแล้ว
อ่า
เลยไปคุยกับไอ้ไข่
อ๋อ
ก็คุยอ่ะปกติชอบคุยกับไข่ตลอดใช่ปะ
พี่หมีสวัสดีครับครับ
คุยกับเพื่อนอ่ะ ก็เลยคุยกับไข่ เหมือนช่วงหลังเหมือนไข่ไม่ให้ใช่ไหมไข่ว่านะ
อ่า
เล่าให้ทุกคนฟังนะไข่ แล้วก็บอกว่าไข่เนี่ยให้โชคให้ลาภหน่อยนะแล้วทีเนี้ยบอกว่าที่อย่าน้อยใจหรืออะไรนะที่เราไปขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอื่นน่ะเออไม่ใช่ว่าเราไม่รักไม่นั่นไข่นะแต่เราไม่รู้เราจะขอใครแต่เราก็เลยขอหมดแต่ทุกครั้งทำบุญน่ะ
แม่ศรีบุญเรือน เออ เออ อ่า
ก็เอ่ยชื่อไข่ตลอดนะ
อ่า
บอกบอกว่าเทพที่อยู่ในห้องอ่ะ ช่วยช่วยกันนะครับ
อ่า
โอ้โห
เมื่อเช้าอ่ะ
เรียกชื่อเต็มๆหน่อยคุณตั้ม
พี่ตื่นสายมากแล้วพี่ตื่นสายฝันเสมือนจริงอ่ะแล้วก็มีเด็กมาอยู่ปลายเตียงเว้ยเด็กผู้ชาย
อ่า
เด็กผู้ชายมาอยู่ปลายเตียงแล้วพี่ก็แบบใครอ่ะออกแล้วก็เด็กก็เดินแล้วก็ลุกออกมาแล้วก็ทำท่าแบบทำนิ้วนิ้วนิ้วอย่างเงี้ย
อ่า
บอกเฮ้ยหนูมาบอกหวยบอกดีๆ แล้วปุ๊บแล้วพี่ก็ตื่นแล้วแบบใจสั่นมากเลยพี่เหมือนแบบ
อืม
แบบหายใจแรงอ่ะแล้วพี่แบบแต่พี่ไม่รู้ว่าเลขอะไรอ่ะพี่จำไม่ได้แล้วคือเออพี่เลยนึกว่าห้องพี่อ่ะเลขเก้าทับห้าหก
อ่า
เก้าห้าหก
อุ้ย
ก็
ก็ล่างออกเก้าห้าแล้วบนห้าหกไอ้หกห้า
แต่ไม่ได้ซื้อ
เออใช่
แต่ไม่ได้ซื้อ
ซื้อครับ แต่ซื้อไม่ทัน
โอ้ย
ตั้งถูกเหรอ
ผลถูก
ถูก
ผลถูกหวยอะดิ
ถูกเลข
ไอ้ใครบอกว่าอย่าได้ลูกบอลลูกใหญ่
ถูกเลขหกห้า
อ๋ออ๋ออุ้ยพี่ตั้มต้องซื้อของเล่นมาแล้วหรือเปล่า
เออแต่ว่า แต่เก้าห้า
ๆไอ้ใครบอกอย่าได้ลูกบอล
มันอั้น
ลูกบอลเหรอ
แล้ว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 ลอตเตอรี่พี่ก็มีแต่อันนี้เก้าห้าพี่เปิดดูอะไรวะ
บอกคน
อ่า
ว้าว
ว่ามันต้องห้าเก้าไงถึงจะถูกไง
อืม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 
ใช่ใช่ใช่
พี่สองคนได้ไหมคะดอกกุหลาบสองดอก
นี่ไง ดูลอตเตอรี่อ่ะ
อ่าใกล้แล้วพี่ใกล้แล้ว
อืม อีกนิดเดียว
เออ ก็เลยรับ
ใกล้จะได้กินข้าวเปล่าแล้ว
เนี่ยเต็มเลยอ่ะเก้าห้าเต็มเลย
ใกล้แล้ว
เยอะจริง
หลายใบด้วยเก้าห้า
สามคนครับสามคน